การมีความสงบนิ่ง กองขันธ์ว่าง รูปก็ว่างเวทนาก็ว่างสัญญาก็ว่างสังขารก็ว่างวิญญาณก็ว่าง คำว่าวิญญาณภายในมันว่าง ให้พวกเรา ได้ทำความเข้าใจว่า วิญญาณภายในว่าง เป็นอย่างไร คือหนึ่ง รูปว่างจากเวทนา รูปว่างจากสัญญา รูปว่างจากสังขาร รูปว่างจากวิญญาณ คือมีแต่ความว่างภายใน ให้พวกเราทรงอยู่ที่ปัจจุบันรอบและวางว่างแล้วเฉย ทรงรอบและวางว่างแล้วเฉย เราจะเห็นความว่างของขันธ์ห้า ภายใน เวทนาไม่เกิดสัญญาไม่เกิดสังขารไม่เกิดวิญญาณไม่เกิด คือว่างจริงๆมันว่างจากขันธ์รูปขันธ์และนามขันธ์มันว่างจริงๆมันมันเป็นธรรมชาติที่มันมีตัวตนจริงๆ เนี่ยถ้าเราทรงอยู่ตรงนี้ อะไรเอ่ยที่มันไม่ว่าง วิญญาณรูปภายนอกก็คือ จักษุ ถ้าลืมตามันมันมันก็ทำหน้าที่ของมัน ถ้าหลับตาสัญญาก็ไม่มี เพราะมันว่างเพราะมันว่างจากสัญญา ถ้าลืมตาสัญญาเกิด อืม อืม ถ้าลืมตาสัญญาก็เกิด ถ้าหลับตา อืม หลับตา ถ้าหลับตาแล้วเนี่ย ถ้าภายในมันว่างแล้วหลับตาแล้ว รูปก็ไม่เกิด ถ้าลืมตาแล้วแม้ว่าเกิด เราก็ไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่น เราก็รู้ว่า ความว่างของการไม่มีเจตนาใน เหตุและปัจจัย มันจะว่าง แม้ว่าวิญญาณเกิดขึ้น จิตก็ยังไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่น สามารถละละเจตนา สัญญา สัญญาของธาตุหรือว่าสัญญาของวิญญาณรูปได้ ก็ถือว่า เป็นผู้ไม่ประมาท เป็นผู้ที่ รู้ตั้งมั่นแล้วแลอยู่ แลภายนอกก็คือแลวิญญาณรูปแลภายในก็คือการเกิดขึ้นของนาม ของรูปนาม ในนาม ภายนอกก็คือรูปนอกของวิญญาณ เป็นวิญญาณรูป รูปในก็คือการเกิดขึ้นเกิดขึ้นของรูปนามหรือนามรูป การเกิดขึ้นของนามรูปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราไม่ได้เข้าไปยึดเรารู้แล้วเราก็ปล่อยวางว่างเฉยอยู่ รูปภายนอก เราก็ได้ยินเสียงแล้วก็วางอยู่ ว่างอยู่ แม้ว่าตาเห็นก็ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นในความเห็นของตา แม้ว่าหูได้ยินเราก็ว่าไปยึดในหู เพราะเราทรงว่างวางเฉยอยู่ ในสิ่งที่ว่าง เราไม่ออกไปยึดมั่นถือมั่นเพราะเรารู้ว่า เมื่อเราไปมีเจตนาเมื่อใดเราเป็นทุกข์เมื่อนั้น ผู้มี ผู้มี สติสมาธิปัญญามีความตั้งมั่น ด้วยศีลสมาธิปัญญาแล้ว ย่อมเข้าใจเจตนาดี ว่าเจตนานั้นเป็นอย่างไร ผู้ที่มีศีล มีสมาธิมีปัญญา ยังยึดมั่นถือมั่นในศีลสมาธิปัญญาอยู่ ท่านก็คงจะเข้าใจเจตนาว่าเจตนา และไม่เจตนาต่างกันอย่างไร สีเลนะสุคติงยันติ ความปกติของศีลนั้นเป็นอย่างไร มีเจตนาเป็นอะไรไม่มีเจตนาเป็นอย่างไร สีเลนะโภคสัมปทา โภคทรัพย์อันบริบูรณ์นั้น ย่อมบริบูรณ์ด้วย ความเป็นปกติ ถ้าไปยึดมั่นถือมั่นในโภคทรัพย์ภายนอกและภายในแล้วย่อมเป็นทุกข์ฉันใด เราก็คงจะเข้าใจ สีเลนะนิพพุติงยันติ นิพพานนั้น ย่อมเป็นผู้เห็นชัด ย่อมเป็นผู้รู้ชัด ย่อมเป็นผู้ว่างชัด ย่อมเป็นผู้วางชัด ในศีลสมาธิและปัญญา เป็นผู้รู้เป็นผู้เห็น เป็นผู้ตื่น เป็นผู้เบิกบาน เบิกบานในความเห็น ของเจตนา เบิกบานในการละเจตนา รู้ตัวทั่วพร้อมในการรู้ รู้ตัวทั่วพร้อมในการละ รู้ตัวทั่วพร้อมในการว่าง รู้ตัวทั่วพร้อมในการวาง รู้ตัวทั่วพร้อม ในความไม่มีเจตนาในความตั้งมั่น แม้แต่ตั้งมั่นก็ยังรู้ตัวทั่วพร้อม เธอทั้งหลายจงตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาท ความไม่ประมาทก็คือ ความว่างและวางเฉยอยู่ ไม่มีความประมาทในความตั้งมั่น อันนี้เป็นคำสอนแห่งพระบรมศาสดา แล้วพวกเราทำอย่างนี้ เข้าใจอย่างนี้ปฏิบัติอย่างนี้รู้อย่างนี้ว่างวางอย่างนี้ แล้วมองออกไปสู่ปุถุชนภายนอกเรา เราเห็นอะไรบ้างเรารู้อะไรบ้าง และ เราเกิด ความเห็นอย่างไรบ้างความรู้อย่างไรบ้าง ตามสัญญาที่ เราผ่านมา ทุกวันนี้เราเห็นปุถุชน ก็เราเห็นตนตั้งแต่เรายังไม่บวชมาเรายังไม่ไม่เคยปฏิบัติ แม้เราปฏิบัติมาถึงณ เวลานี้ณตรงนี้ มีความเห็นในปัจจุบันนี้แล้ว ให้เราย้อนไปในในอดีต ที่เรายังไม่ยังปฏิบัติที่เราปฏิบัติใหม่ๆหรือยังไม่รู้ แตกต่างกันในในปัจจุบันนี้อย่างไร ความสุขเกิดขึ้น ความทุกข์เกิดขึ้น เราเป็นอย่างไร เราเห็นไหมว่าความสุขนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่เป็นปุถุชนตั้งแต่เรายังไม่เข้ามาศึกษา ความสุขนั้นเกิดขึ้นที่ใด ความทุกข์เกิดขึ้นที่ใด แต่ปัจจุบันนี้ความสุขนั้นเกิดขึ้น ที่ใด ความทุกข์เกิดขึ้นที่ใด ในระหว่างเหตุและปัจจัยนั้นเกิดขึ้นต่างกันอย่างไร เกิดขึ้นต่างกันอย่างไร เรารู้ยังไง เราละยังไง เราว่างเราวางยังไง แต่ก่อนนั้นเรารู้ยังไงเรารู้ยังไง เรายึดมั่นถือมั่นอย่างไร แล้ว เราทุกข์เราสุขอย่างไร ในปัจจุบัน ให้เรามองออกไปดู อืม เหมือนตั้งแต่เราเนี่ย ยังไม่ได้ฝึกได้ได้ยังไม่ยังไม่ได้ศึกษามาก่อน เมื่อเราได้ศึกษาแล้วเรามองออกไปภายนอกที่เราที่ผ่านมานั้น กับปัจจุบันนี้ มันแตกต่างกันอย่างไร มันมีความเห็นอย่างไรมันมีความรู้อย่างไรและมันมีความว่างไงและมันมีความสุขความทุกข์ต่างกันอย่างไร ความสุขนั้นเกิดขึ้นจากอะไร จึงว่าเป็นความสุขแท้ ความสุขไม่แท้เกิดขึ้นจาก ที่ไหน เกิดขึ้นอาจจากอะไรเพราะอะไรเป็นเหตุจึงเกิดขึ้น ในสุขแท้และสุขไม่แท้ เพราะฉะนั้น ความสงบ การเป็นผู้รู้ ละรู้ เป็นผู้เห็นละเห็น เป็นผู้รู้ว่าง ทรงว่างเป็นผู้รู้รู้ทรงรู้ เป็นผู้ละรู้ในเจตนารู้ เป็นผู้ว่างในเจตนาว่าง เป็นผู้วางในเจตในเจตนาวาง เป็นผู้ตื่น เป็นผู้รู้ตื่นเป็นผู้ตื่นรู้ เป็นผู้รู้ตื่นเจตนารู้ ตื่นเหตุและปัจจัยที่เกิดขึ้น ตื่นอดีตตื่นปัจจุบันตื่นอนาคตที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอดีตอนาคต การเกิดขึ้นหรือว่าการเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั้น เกิดขึ้นด้วยการตื่นก็เกิดขึ้นด้วยการเบิกบาน ความจริงนั้น ตื่นจริงเป็นยังไง ตื่นไม่จริงเป็นยังไง หรือตื่นเหนือจริง เป็นยังไง อันนี้ให้พวกเรา พยายามศึกษาให้เข้าใจ ในคำ หรือความหมายที่พวกว่าเป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่นเป็นผู้เบิกบาน ความเงียบสงบนั้นความเงียบสงบที่แท้จริงนั้นคืออะไร จึงใช่ว่าเป็นผู้รู้ เป็นผู้ตื่นนั้นน่ะ เป็นผู้ตื่นอะไร จึงใช่ว่าเป็นผู้ตื่น เป็นผู้เบิกบานนั้นน่ะ เป็นผู้เบิกบานอะไรเบิกบานต่ออะไร เบิกเบิกบานต่อผู้รู้เบิกบานอย่างไรเบิกบานต่อผู้ตื่น เบิกบานอย่างไร เบิกบานในความเบิกบาน นั้นเป็นอย่างไร อันนี้ให้ตนเองเนี่ย ดูตนเองเขาเรียกว่า เป็นผู้รู้ผู้ตื่นเป็นเบิกบานเป็นปัจจตังเวหิตโพ เป็นผู้รู้เองตื่นเองว่างเองวางเองเป็นผู้สุขทุกข์เอง ในคำสอนแห่งพระสัทธรรมแห่งพระบรมศาสดา ให้พวกเราเนี่ยทำความเข้าใจให้รู้ตัวทั่วพร้อม แล้วก็ทำความรู้ด้วยสติสมาธิปัญญา ให้เป็น สภาพสภาวะความเป็นจริง ตามมรรคา มรรคภายนอกก็คือมรรครูปมรรครูปก็คือลม มรรครูปก็คือลมถ้าเราอยู่กับลมได้ อยู่กับลมได้ ลมนั้นน่ะ สติอยู่กับลมได้ ว่างอยู่กับรูปได้ เพราะรูปเพราะว่างเพราะลมเพราะรู้ อาศัยรูปเป็นที่เกิด อาศัยลมเป็นที่เกิด อาศัยว่างเป็นที่เกิดสตินั้นน่ะจึงเป็นผู้รู้รอบและรอบรู้ ในความรอบ ของจิตและใจของรูปและนามที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น มรรคเป็นผู้รู้ ผู้รู้ ก่อนที่จะตื่นก็คือก็คือตื่นรู้ ก่อนที่จะว่างก็คือว่างรู้ ก่อนที่จะวางก็คือวางรู้ ก่อนที่จะเฉยก็คือเฉยรู้ เป็นผู้ตื่นรู้เป็นผู้ตื่นว่างตื่นวาง อันนี้เป็นเป็น ธรรมละเอียดที่พวกเราจะต้องทำความเข้าใจ คือตื่นรู้ แม้ว่าตื่นว่างก็คือ ความเห็น ว่าว่างนั้น ว่างนั้นน่ะเป็นผู้ตื่นในว่าง ตื่นในว่างมีเจตนาในตื่นหรือไม่มีเจตนาในว่างหรือไม่มีเจตนาในว่างหรือไม่คือเป็นผู้ตื่นรู้ตื่นว่างตื่นวางตื่นเฉยอันนี้คือ การเกิดการ เป็นผู้รู้ การเป็นผู้ตื่นการเป็นผู้เบิกบาน ความหมายที่ว่าการเบิกบานนั้นคือเห็นความว่างที่เกิดขึ้นในความตื่นรู้ แม้แต่ตื่นว่างตื่นวางเฉยก็ตาม คือเป็นผู้เห็น เหนือความเห็น เหนือความตื่น เหนือความว่าง เป็นผู้เข้าใจในสภาพสภาวะความเป็นจริง ของคำว่ามรรค เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน มรรคกายก็คือลม มรรคใจก็คือรู้ มรรคจิตก็คือว่าง ทรงตื่น ในความว่าง ทรงรู้ ในความรอบ ทรงรอบ ในความรู้ แสดงว่ามรรคามรรคาแห่ง มรรคกายและมรรคใจมรรคจิตนี้ เป็นมรรคที่เกิดขึ้น เป็นหนทางที่รู้ อันนี้คือ ความเข้าใจ ในแต่ละ ในแต่ละมรรค ของกายใจจิต ก็อาศัย อาศัยรู้ อาศัยรูป อาศัยรู้อาศัยรูป ก็อาศัย เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ถ้าเราตื่น ถ้าเราตื่นผู้รู้ ตื่นผู้ว่างตื่นผู้วาง ก็คือ ตื่นความ เกิดขึ้นของเจตนา เป็นผู้รอบคอบเป็นผู้รอบรู้และรู้รอบ แห่งการตื่น แห่งการรู้การตื่นเป็นการเบิกบาน ทำความเข้าใจให้แยบคายในสิ่งเหล่านี้ แล้วถ้าให้เรามองลงไปภายนอกแล้วตั้งแต่พวกเรายังปฏิบัติใหม่ๆหรือมองแล้ว พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราในปัจจุบันที่เราเคยสัมผัสเคยรู้มา ในวันต่อวันหรือว่าแต่ผ่านมาตั้งแต่เราตั้งมาเราบวชมาถึงปัจจุบันนี้ เรามีความหมายเรารู้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เห็นต่างจากพ่อปู่ปู่ย่าตายายของเราอย่างไร อันนี้แหละจะเป็นเหตุปัจจัย ให้พวกเราได้ทำความเข้าใจว่าการปฏิบัติ มันมี มันมีประโยชน์อันยิ่งใหญ่ มันเห็นทรัพย์อันบริบูรณ์อันยิ่งใหญ่มันเห็นทรัพย์อันเบื้องต้น อาทิกาลนังมัชเชกาลนังปริโยธาทิป กาลนัง มันเห็นธาตุแท้ของ ทรัพย์สมบัติที่อันเป็นสมบัติที่ สมบัติภายนอกสมบัติเบื้องต้นสมบัติท่ามกลางและสมบัติปานีต และเหนือสมบัติ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่พวกเราจะต้องทำหน้าที่แม้ว่า เราจะ ทุกข์ทนยากปานใดก็ตาม การแสวงหา ครูอาจารย์การแสวงหาใน เหตุปัจจัยเพื่อจะให้จิตของเราสงบ เพื่อจะได้เห็นธาตุแท้ของความ สุขอันแท้จริง ที่เป็นทรัพย์บริบูรณ์นั้น ย่อมทำได้ยากมาก เเพราะฉะนั้น ขอให้พวกเราเนี่ยอดทน อดทนต่อเหตุและปัจจัย ที่เรา ได้สัมผัส ที่เราได้รู้ ที่เราได้รับ ด้วยกายก็ดี ด้วยใจด้วยจิตก็ดี ขอให้พวกเรามีความอดทน ตั้งมั่น อยู่ใน ปัจจุบันคือศีลสมาธิปัญญา ให้เป็นผู้ตื่นศีล ศีลรูป ศีลนาม ศีลว่าง ศีลธาตุศีลอากาศวิญญาณ ศีลเหล่านี้จึงเป็นศีลที่ ศีลบริบูรณ์เป็นทรัพย์บริบูรณ์เป็นทรัพย์ที่ปาณีต ให้พวกเราเนี่ยทำความเข้าใจให้รู้ตัวตัวพร้อม แล้วก็ ศึกษาให้เข้าใจถึงที่สุด ตราบใดเรามีชีวิตอยู่สังขารของเรายังมีอยู่ ยังสืบทอดต่อโลกอยู่ภายนอกและภายในอยู่ ความสุขของเรานั้น จะมีก็แต่เมื่อ สังขารร่างกายของเรา จะสงบเงียบเท่านั้น ถ้าไม่ว่างจากความสงบเงียบแล้วเราจะมีความสุขที่แท้จริงเลย อันนี้แหละของหลวงตาบอกว่าความสุขที่แท้จริงนั้นก็คือความสงบนั่นเอง ถ้าตราบใดจิตของเราไม่สงบเราก็คงจะไม่มีความสุขที่แท้จริง เพราะว่า ความสงบนั้นเนี่ย เป็นความสงบ ที่เกิดขึ้น ด้วยสติสมาธิปัญญาแล้วด้วยองค์ธรรมแห่งพระศาสดาผู้ตรัสรู้ พวกเราจึงปฏิบัติตามของพระองค์ท่าน จึงได้รู้จึงได้เข้าใจ ในสรรพสิ่งทั้งหลาย ก็ขอให้พวกเราเนี่ยตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ตราบใดยังมีชีวิตอยู่ เราก็ต้องทุกข์ต่อไป ทุกข์ทนต่อ อายตนะ ผัสสะ เวทนาตัณหาอุปทาน โสกะปริเทวะอุปายาสทุกข์เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้น ในกองสังขารก็ขอให้เราเนี่ยตั้งมั่น อยู่ในความไม่ประมาท ขอให้พวกเรามีสติสงบตั้งมั่นอยู่ที่ปัจจุบัน ขออนุโมทนา ความสงบที่ ถูกวางรอบไว้ สติก็รอบ ลมก็รอบ รูปก็รอบ วางก็รอบว่างก็รอบ ภายนอกก็สัญญาก็ สัญญาของวิญญาณนั้นก็ยังถูกรู้อยู่ แต่ภายในของเรารอบอยู่ ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นใน ในความ เกิดขึ้นของวิญญาณภายนอก เพราะความรอบรอบรู้ในลมหายใจก็รอบรอบรู้ในว่างในวางในความรอบและถูกวางอยู่ เราคงเข้าใจว่าการเกิดขึ้นของวิญญาณนั้น เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นเป็นตามธรรมชาติ ของธรรมชาติที่ความตั้งมั่นตั้งอยู่ในของธรรมชาติ ก็คือการเกิดขึ้น ด้วยอายตนะผัสสะเวทนา ที่จะไต่เต้ามากลับมาเป็นรูป เป็นตัวตนของรูปอีกต่อไป แต่สติสมาธิปัญญาของเราเนี่ยตั้งมั่นอยู่ในความรอบไว้ สัญญานั้นเกิดขึ้นไม่ได้ ไม่ไม่สามารถจะติดต่อสัญญารูปได้ เพราะความรอบที่ถูกวางไว้รอบแล้ว อันนี้ให้เราทรง ทรงว่างวางเฉยอยู่ในปัจจุบันเราจะเข้าใจในสรรพสิ่งทั้งหลาย เพื่อให้ไม่ไม่ให้เราเนี่ยหลงรู้และรู้หลงใน ในความรู้และความรอบความว่างและความวางเรียกว่า เป็นที่ตั้งของสติปัฏฐาน เมื่อวางสติปัฏฐานแล้วเราจะเห็นเราจะเข้าใจเราจะรู้คำว่าโพชฌงค์ โพชฌงค์ ซึ่งมีอุเบกขานี่ เป็นตัวสุดท้าย เรานั่งนี่มันเป็นธรรมชาติที่แท้จริงว่า คือไม่มีเวทนาเลย เวทนารูปก็ไม่มี สัญญาก็มีสังขารวิญญาณก็มี ภายในนั้นว่างเปล่ารู้รอบเปล่ารู้แล้ววางว่างเฉยอยู่ คือเวทนาไม่มีอะไรเลย มันมีแต่วิญญาณ อายตนะผัสสะแห่งวิญญาณภายนอกได้รับเสียง ได้รับรู้อยู่ แล้วก็ถูกวางเป็นปัจจุบันหมด ไม่สามารถจะสืบทอดต่อรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยขันธ์ห้าได้เลย เมื่อเรามีสติตั้งมั่นอยู่ในความรอบนั้นแล้วอันนี้เราจะเข้าใจ ก็ขอให้พวกเราตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาท วันนี้ก็คงจะ สมควรแก่เวลาให้พวกเราได้พักผ่อน แล้วก็ดู ทำความเข้าใจให้ความรอบให้เข้าใจ